ช่วง
กูแรง
เสริมความรู้ในตอน
เลื
จืดลืม
อกกองทุนจีน
แบบ
แบบข้นคลักคั้นหัวกะทิ
อ่า
เน้นๆคั้นเนี่ย
น้ำลายแล้วน้ำลาย
คั้นคนไหม อ้าวตะกี้ท่านถามมามีบางคนถามมานะ
สนใจตลาดจีน
ตลาดจีนลงทุนได้แล้วหรือยัง
คุณก็เลยมีอะไรมาแนะนำอ่ะ
อ้าวก็เป็นกองทุนจีนพอดีเลยไม่ได้นัดแนะกับ
ตอนนี้ข้อดีของกองทุนจีนมันเป็นยังไงวะ
ต้องเรียกว่า valuation นี่ถูกฝั่งอเมริกาเนี่ย growth เติบโตแต่ valuation แพง
แต่แพงของจีนถูก
ของจีนเนี่ยเอาตลาดจีนเนี่ยลงมา2ปีติดแล้ว
เออเออ
ตลาดฮ่องกงนี่3ปีติดแล้ว
เหมือนจะทำ new low เลยนะฮ่องกงอะ
โอ้มา new low new low ไม่ทำไม่เหมือนทำ
นิวโล
new low เลย
ทำ new low
แต่ก็ทำให้ valuation ต่างๆเนี่ย
ถูก
ถูกลงมา
แล้วจริงๆดีไหมเอาผมถามตรงคือกองทุนจีนจริงๆอ่ะ
อ้าว
ไอ้ไม่ให้กองทุนหมายว่าธุรกิจจีนจริงๆอ่ะ
ธุรกิจจีนจริงๆเอาถ้าพูดตรงๆจริงๆก็ใช้ได้ถือว่าโอเคล่ะพูดง่ายฝรั่งมีอะไรไอจีนอเมริกามีอะไรจีนทำได้หมด
ดีไหม แปลว่าที่ลงไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าเพราะนักลงทุนแบบ
ครับ ไม่มีความเชื่อมั่น
ไม่เชื่อมั่น
ไม่เชื่อมั่นหนึ่งแล้วก็โอเคก็ต้องยอมรับในประเทศเขาก็มีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์หนี้สินอสังหาริมทรัพย์อะไรดีก็ดี
อืม
geopolitical ก็โดนฝั่งอเมริกานี่เขาก็ sanction เรื่องการค้าตรงนี้ก็อย่างที่เราทราบแต่ว่ามันก็
อ่า
absorb ไปในราคาพอสมควรแล้วคุณแพท
โอเค
เพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยดูสถิติเนี่ยประเทศอื่นลงปีที่แล้วขึ้นมาเกือบหมดนะแต่ของจีนเนี่ย2ปีฮ่องกงนี่2ปีแต่จริงฮ่องกงนี่3ปีแล้ว
นั้นเราไปรวมอะไรอยู่ตรงกลางจีนเนี่ย
เราก็แสดงถึง correlation
มณฑลไต้กัว
ไอ้ไทเกีย
เราเป็นส่วนหนึ่งของจีน
เราเวอร์เนี่ยมันก็ลงมาเหมือนกันเห็นไหม
อ่ะโอเคอ่ะคุณมีอะไรมานำเสนอวันนี้
ก็โอเคแต่พอลงมาได้ที่เริ่มตีกลับ
โอเค
นี่เริ่มตีกลับนี่ของตัว เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนี่ลงบวกมา6วันติดแล้วนะ
อืม
ส่วนตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยจาก bottom ก็เริ่มจาก15,000ตอนนี้ก็
ก็เริ่ม
16,000 กว่าก็บวกมาประมาณนัก 10% แล้ว
อ่ะ
เริ่มมีความถูกนะก็โอเค
ทำไมของเราไม่ตีกลับตามวะ
วันนี้ไงวันนี้เริ่มมาวันแรก
อ๋อโอเคโอเค
คุณจะใจร้อนสิ
ก็ตอนลงเราลงไปด้วยนะตอนกลับเราไม่กลับเลย
ให้หัวมันมาก่อนแล้วเราจะตามไปด้วย
โอเค
หนึ่งคือเรื่องของการมาตรการของคุณสีจิ้นผิงในเรื่องของ
อ๋อ
ออกกฎออกเกณฑ์แล้วก็จะพยายามกระตุ้นด้านตลาดทุน
อันนี้พี่สีนี่
ไอ้ที่ไปถูกฟ้องถูกอะไรเนี่ยนะ
สี
เฮ้ย
สีจิ้นผิง
ไม่ใช่ศรีสุวรรณ
เอามามีอะไรบ้าง
หนึ่งก็คือเรื่องของเริ่มลดดอกเบี้ยแล้ว
ครับ
ดอกเบี้ยที่ค้างมา
อืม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 
หลายปีแล้วก็หย่อนลงมาหน่อยนะ
อืม
มาตรการเรื่อง short sell ว่ากันไป เปลี่ยนกลต.
อื
กลต.
ม
ก็มีความ active มากขึ้นในต่างๆนานานะครับแล้วก็ที่เริ่มขึ้นมารอบนี้เนี่ยก็
ครับ
เรื่องตรุษจีน
อ๋อ
เขาเรียกตัวเลขการเดินทางการอะไรต่างๆภายในประเทศเงินสะพัดมากขึ้นกว่าหลายๆปีเพราะงั้นนี่ก็เหมือนลุ้นล่ะ
เงินสะพัดว่าเถอะ โอเค อืม อืม
อันนี้คุณพี่ไมเคิลเบอร์รี่
อ๋อ
คุณรู้จักไหม
นี่ที่เป็นนั่นนี่
ไออยู่ซอย 4ตรงเนี้ยพัดพงอ่ะ
เออเออเออ เชียไม่ใช่ ไม่ เคย
Big Short Big Short
เออเออบิ๊กช็อตบิ๊กช็อต
Big Short ก็ Scion Asset Management ปี 08 ไป short sell ไอตัว subprime ใช่ไหม
รวย
รวยเลย
แล้วปีที่แล้วเจ๊ง
เจ๊งหมดแล้ว
อาจารย์ที่กลับมาใหม่
ตอนนี้ add หุ้นจีน 2 บาบากับ
บาบากับเจดี
JD.com เข้าพอร์ตอันนี้อัปเดตเมื่อ31 ธันวา
ผมว่าหลายคนมีนะบาบาเนี่ย
เฮ้ยนักพวก hedge fund อะไรนะพาบายก็ดี
เออ
ใครวะ ไอ อะไรวะ ไอเฉินหลงก็มี
เฉินหลงก็มีเหรอ
เอาไอ้นี่ไปละก่อนพอแล้วกัน ไอ้เหี้ยน้ำลาย เอาไม่ใช่
อะไรวะ
นี่จะเห็นว่า hedge fund หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย เริ่ม add เข้าพอร์ต
พี่ปิ๊กอย่างนี้ไม่ใช่น้ำลายพ่นขี้ฟันมา มาต่อ
ก็จะส่งสัญญาณแล้วว่าเฮ้ยเขาก็มองว่าจีนมันก็เริ่มถูกแล้วล่ะ
อ่า ครับก็เริ่มถูกแล้ว
นะ ก็ถือหุ้นเบอร์ 1เบอร์ 2ก็บาบา JD เพราะงั้นมีวิธีการคัดเลือกอะไรอย่างไรเนี่ยก็มี
อ่ะ
กองหนึ่ง Mega 10 China
ตัวนี้คัดมาเลยเหรอเนี่ย
เอา10ตัวเท่านั้นเลือกแต่ตัว top แล้วหุ้นในพอร์ตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวมี่นะเมฉวนผิงอันเทนเซ็นอาลีบาบา BYD หนองฟู่สปริงหนองฟู่สปริงนี่ก็ทำน้ำใหญ่ที่สุดรวยที่สุดแล้วตอนนี้
โอ้ รวยที่สุดในประเทศจีน
รวยที่สุดไม่ใช่จีนและเจ้าของนะ
อ่า
ก็เอาแค่10บริษัทนะแล้วมาดูเรื่องของการคัดเลือกของเขาเนี่ย เน้นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อจีนแล้วก็มี
โอ้บริษัทพวกนี้ชั้นนำหมดเลยนะ
อ้าว คุณเสี่ยวมี่เนี่ยผมคิดว่าต่อบ้านต่อบ้านของคนไทยเนี่ยขี้หมูขี้ม้า
ต้องมีสินค้าเสี่ยวมี่
4-5,000 อย่างน้อยใช่ไหม เมฉวนผิงอันนี่เราอาจจะไม่เทนเซ็นเนี่ยลูกๆหลานๆท่านเนี่ยต้องมีเล่นเกมอยู่แล้วนะ
อ่าเนี่ย super app ไง
อาลีบาบา
Tencent
BYD เนี่ยเห็นไหมก็มีในเรื่องของ
เออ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 
รถยนต์มาตีตลาดบ้านเราเละเทะไปหมดแล้วถูกไหม
ใช่ใช่
โอเค สิ่งสำคัญคืออันนี้ BYD earning นี่ growth เลยในขณะที่ valuation PE BYD เนี่ยต้องไปเทียบกับTesla
อืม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 
Tesla ตอนนี้เนี่ย PE ประมาณ70เท่า
โหแล้ว BYD อ่ะ
ก่อนหน้านี้ 100กว่านะตอนนี้ลดลงมา BYD อยู่10กว่าเท่าไม่ถึง20เท่าใช่ไหมเสี่ยวหมีเนี่ยPE
อื มอืมอืมอืม
อยู่ประมาณเท่าไหร่ PE อยู่มาสัก10กว่าเท่าอะไรประมาณนี้ท่านเองนะ
อืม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 
คือหลายๆตัว earning โอเคมันมีบางช่วงกลับช่วงลงมาแต่ตอนนี้เริ่มกลับถ้าคุณดูเส้น
คือตอนนี้เหมือน earning เริ่มกลับไปแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยยังไม่ได้สะท้อน
เริ่มกลับเริ่ม ถูกต้องราคาหุ้นยังไม่ได้สะท้อนนะดูจาก
อื ม
PE band อะไรต่างๆนี้ก็ถือว่า valuation เนี่ยไม่ได้แพงมากในหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของเขา10ตัวตรงนี้
โอ้โห
นะฮะแล้วตอนนี้ก็เริ่มฟื้นตัวตลาดทั้งฮั่งเส็งทั้ง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเนี่ยก็ปรับตัวแต่ว่าปีนี้สักประมาณมกรา
อืมอืมอืม
เริ่มที่จะฟื้นตัวตัวกองเนี่ยก็ขึ้น
นี่คุณจะบอกว่าจีนคือนี่เมกะสิบนี่คือเหมือนสิบนางฟ้า
10นางฟ้าของจีน
แข่งอเมริกานางฟ้าทั้งเจ็ดนะ
แข่งอเมริกาจริงๆเขามี Mega 10 ของกองอเมริกาเปิดมาก่อนแล้ว
เออเออเออ
เปิดมาปีที่แล้วไม่
นั่นนี่หรอวะ อ่ะต่อต่อต่อ
เฮ้ย Mega 10 กองแรกเป็น Mega 10 อเมริกา
อ่าอ่า
เปิดเมื่อปี 2023 ผมต้องเรียนตรงๆอันนี้เป็นกองของบลจ.ทาริสเขา
ครับ อืม
ไอตัว Mega 10 อเมริกาเนี่ย
อืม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 
เปิดเมื่อปีปลายปี 2022 ล่ะ
โหถ้าใครซื้อตอนนั้นก็ performance ดีเลยดิ
คือเขา timing คือ
อ๋อ
2022 ตลาดอเมริกาเละเทะลงมา NASDAQ ลงมา
เอ อ
30% กว่า
งั้นกองนี้ก็โดดเด่นเลยใช่ไหม
ปีที่แล้วขึ้นไป 50 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
สูงกว่า NASDAQ แต่เราไม่ได้เชียร์แล้วไงอเมริกาแม่งขึ้นมาเยอะแล้ว
อืม คือตอนนี้มันเริ่มแพงแล้ว
มันเริ่มแพงแล้ว
เราเริ่มเห็นโอกาสในกองจีนมากกว่า
กองจีนถ้าใครวัดดวงส่วนหนึ่งมันก็วัดอย่าง
เพราะคุณมองว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มเหมือนกัน
เฮ้ยก็ถือว่าใช้ได้ละ valuation P PE ต่างๆตลาดของจีนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดี
เอาไปจัดไปสิบนางฟ้า
ก็เป็นตัว Mega 10 China นะครับส่วนในตัวบนนั้นไอเป็น
ครับ
UBSGC ปีที่แล้ว Return เป็นบวกกองเดียวในประเทศไทย
ครับ
ใครติดตาม BLS Top Fund เราเลือกตัวข้างบนเข้าพอร์ตให้กับลูกค้า
อ
เป็นกืองเดียวที่บวกนะวันนี้ก็เลยว่ากันไปเพราะงั้นเนี่ยก็เลยคิดว่า
ม อ่ะ อ่ะอีกทีกองไหนแนะนำวันนี้
กองที่เราแนะนำก็ตรงนี้เลย Mega 10 China
เมกา จัดไป
ซึ่งกองนี้ก็จะมีทั้งเป็นกองปกติซื้อขายได้รายวัน
อ่ะ
SSF
ครับ
RMF เพื่อกองลดหย่อนภาษีนั่นแหละ
ลดหย่อนภาษีก็ได้
ก็ได้
อื
กราบเรียนประธานธงตามตรง
ม อืมเอาเลยเรียนเลย
ตัว Mega 10 China เนี่ย
ครับ
RMF ตอนนี้ผมก็ DCA อยู่
อื
นั่นราคานี้แต่จริงๆเนี่ยจริงๆคือมัน
ม
DCA แม่งขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยกูเสียดายกูไม่น่า DCA กูน่าจะใส่แม่งไปเลย
น่าใส่เลยน่าใส่เลย
อันนี้แต่แล้วแต่สไตล์นะครับแต่ว่าก็
อ่าอ่าอ่าอ่ะถือว่าต้นรอบอ่ะต้นรอบ
อยาก ต้นรอบผมเรียกว่าต้นรอบแหละของจีนนะครับก็
ต้นรอบโอเค ครับ
top 10 แบบหัวกะทิข้นคลักๆเลยนะโอเคนะครับ
อืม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 
วันนี้ก็จะประมาณนี้คุณแพทโอเคนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการคิดแบบภาววิทย์คบพวสัปดาห์หน้าเจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่าอ่า สวัสดีครับ ไอ้สัปดาห์หน้าเป็นอย่างนี้
เฮ้ย อันไหน
เป็น